นี้เรา มางานนอกสถานที่นะครับ ช่างใหญ่กำลังทำรายการ
ใหญ่ตรงไหน
ถอดน็อตล้ออยู่ครับตอนนี้
ใหญ่ตรงไหนวะ ยังไง เขาบอกให้โหลดกระตูการ์ตูน ช่างจำใน ช่างใน เออช่างในช่างใน ตังใน ร้อง
ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วเหลือล้ออีกฝั่งหนึ่ง
ตังใน
รับงานนอกสถานที่นะครับ
เอออยู่ข้างยกเกเอออยู่กะ
ไปเอามา มุดไปเอามา
เจ็ด พ่อเราไปกินน้ำก่อน
ขายเลยจะเสร็จแล้ว
เอาไปกินน้ำไปกิน พ่อน้ำโค้กหมดยัง
นี่บล็อกหลุดนะบล็อกหลุดใส่บล็อกกัน
ไม่
ขันต่อครับเหลือตัว กับล้ออีกฝั่งนึงนะครับ
เป็นพ่อพี่ดิ ให้พี่ดิ พ่อไง หนูได้สั่ง สวย
เอามือหมุนออกเลย
อะ
เอามือหมุนออกเลย
เนี่ย
อืม ใกล้แล้ว อ่าเรียบร้อยเอาล้อออก
แล้วเหรอ
อืม
แล้วแต่เหรอ หนัก
นี่เอาตีนถีบอย่างนี้นี่นี่เดี๋ยวดู เอาออกยกออก สองมือสองมือ
อืมอืม
ดึงออกมา
ไม่หยอก
โยกอ่ะออกแล้วนะ
เท้า ไปไหน
เอาสอดไว้ใต้ท้อง
โอเค
สอดเข้าไปกันรถล่วง ดันเข้าไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดันเข้าไป
ดังไม่ไหว
อีก
ไอ้แยง ก็ดังไม่ไหวอ่ะ มีขังเยอะ
ไปถอดฝั่งนู้นเลย
ทำไมน้องไม่มาช่วยอ่ะ
โอ้ปล่อยมันเถอะมาเร็ว
พ่อเราผู้หญิงไม่มีเหรอ
ฝั่งนะครับ กำลังถอด ช่างมาตรฐานนะครับ รับงานหน้านอกสถานที่ไว้ใจได้ น็อตแน่นทุกตัว นี่คือการถอดล้อนะครับจะเปลี่ยนผ้าเบรกให้ลูกค้า
ใส่ไงอ่ะ
เนี่ยดันเข้าไปนั่นแหละ เอามือหมุนเลยก็ได้นะมันหลวมแล้ว นั่นแหละอย่างนั้นแหละถ้ามันหลวมแล้วก็เอามือหมุนเลย นี่มารับงานนอกอยู่ศาลากลางจังหวัดสระบุรีนะครับศาลากลางเก่า สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ ห้า สี่ เก้า ครับ รับงานนอกสถานที่ครับ เรามาดูวิธีการขันน็อตนะครับ น็อตล้อ ถ้ามันแน่นพี่น้ำก็เอาตีนถีบล้อข้างบนน่ะ ถีบข้างบนน่ะ อันแน่ก็ยกล้อออก ค่อยยกดึงออก เออ กิ้งไปวางใต้ท้องรถ สอดเข้าไป ดันเข้าไป ค่อยๆหมุนเข้าไปเอา เออ งั้นแหละ ไป โอเคครับ สนใจติดต่อได้นะครับ รับงานนอกสถานที่ครับ วันนี้เรามารับงานนอกสถานที่นะครับ ที่ศาลากลางเก่าจังหวัดสระบุรี นะครับ งานนอก เปลี่ยนผ้าเบรก หนึ่งชุด ผ้าเบรกหลุดนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าผ้าเบรกหลุด ก็เลยออกมาเปลี่ยนให้เขาที่ศาลากลาง โอเคครับ เรามาเริ่มทำนะครับ เดี๋ยวจัดการให้